สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อดวงชะตาสตรีที่เป็นม่ายนะคะ ก็ เอ่อเป็นดวงชะตาที่ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่า เราเราถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะมีดวงชะตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ ก็หลีกเลี่ยง แต่บางคนเนี่ยนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าจะเป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องจิตตกนะคะ ไม่ต้องเครียดมากนะคะ เพราะว่าดวงชะตาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การกระทำของเราก็ส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้ เราถ้ามีดวงแบบนี้ต้องทำใจอย่างไรเนี่ยนะคะ เราก็ต้องทำใจแบบ ให้ความรักของเราแบบ เหมือนเพื่อน หรืออาจจะไม่ต้องคาดหวังมาก แล้วก็เผื่อใจไว้ตลอดนะคะ เผื่อเผื่อว่าที่เราจะได้ไม่ต้องเสียใจหรือว่าไม่ต้องเจ็บอะไรมากนะคะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ที่บ่งบอกว่า ดวงชะตาสตรีผู้นั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นม่ายสูงนะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาดูเจ้าเรือนที่เจ็ดนะคะ เจ้าเรือนที่เจ็ดอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนที่แปด ถ้าดาวเจ้าเรือนที่เจ็ด อยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนที่แปด และในภพที่แปดมีดาวบาปเคราะห์ ด้วยนะคะ มีดาวบาปเคราะห์เป็นเกณฑ์ ในภพที่แปดมีบาปเคราะห์เป็นเกณฑ์ ก็คือเป็นเกณฑ์ก็ต้องห่างจากภพที่แปดไปอีกสี่ราศี ใช่ไหมคะโดยที่นับภพที่แปดเป็นหนึ่งนะคะ อ่าก็มีดาวบาปเคราะห์อยู่ด้วยอืม ก็คือ อ่า ดวงชะตาของคนอ่าฟังใหม่นะคะก็คือดาวเจ้าเรือน ภพที่เจ็ดก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือน มรณะซึ่งอาจจะไปอยู่ที่เรือนไหนก็ตามแต่นับจากเรือนนั้นไป อ่าไม่ใช่นับจากเรือนนั้นและในภพที่แปดอันนี้เขาให้นับจากภพมรณะ อ่า นับจากภพมรณะไปสี่ราศี จะนับไปด้านหน้าก็ได้หรือว่าด้านหลังก็ได้มีดาวบาปเคราะห์อยู่ ถือว่า ดวงชะตานั้นน่ะก็เสี่ยงแล้วนะคะเสี่ยงที่จะเป็นม่ายอ่าฟังอีกครั้งนะคะข้อนี้ฟังอีกครั้งก็คือ ดาวเจ้าเรือน ภพปัตตนิ อยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะ อ่าอันนี้ อยู่ร่วมกันแล้วนะแต่ว่าที่เรือนมรณะ นับจากเรือนมรณะไปสี่ราศี ด้านหน้า แล้วก็สี่ราศีด้านหลังมีดาวบาปเคราะห์อยู่นะคะมีดาวบาปเคราะห์อยู่อันนี้กฎเกณฑ์ข้อแรกเลยนะคะ กฎเกณฑ์ข้อที่สอง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ แล้วมีดาวอังคารเป็นเกณฑ์ อ่าอันนี้ก็ฟังง่ายก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวเสาร์แล้วก็นับจากเรือนตรงที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ยไปสี่ราศีด้านหน้าสี่ราศีด้านหลังแล้วถ้าเจอดาวอังคารก็ถือว่าเข้ากฎเกณฑ์นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปกฎเกณฑ์ข้อที่สาม ดาวราหูและดาวจันทร์ราหูและจันทร์ อยู่ร่วมกับดาวบาปเคราะห์ ในเรือนมรณะ ดาวราหูและดาวจันทร์อยู่ร่วมกับดาวบาปเคราะห์ในเรือนมรณะอันนี้ฟังและเข้าใจง่ายนะคะอันนี้ฟังและเข้าใจง่าย แล้ว กฎต่อไปนะคะกฎเกณฑ์ข้อต่อไป ดาวจันทร์ อยู่ร่วมกับดาวราหูในเรือนมรณะ ดาวจันทร์ร่วมดาวราหูในเรือนมรณะ และ เจ้าเรือนปัตตนิ ร่วม ดาวเสาร์ เจ้าเรือนปัตตนิ ร่วมดาวเสาร์แต่ร่วมที่ เรือนไหนเขาไม่ได้บอกแล้วมีดาวอังคารเป็นเกณฑ์อีก อ่า ก็คือ เขาให้พิจารณาว่ามีดาวจันทร์เนี่ยอยู่กับดาวราหูในเรือนมรณะแล้วอีกไม่พอ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวเสาร์แล้วมีดาวอังคารเนี่ยอยู่อ่าอยู่ในเรือนที่สี่นับจากที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะก็คือเรานับจาก เรือนที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ไปสี่ราศีด้านหน้าและก็สี่ราศีด้านหลังแล้วถ้าเจอดาวอังคารเนี่ยก็เข้าตามกฎเกณฑ์เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีสามอย่างในกฎข้อนี้กฎข้อข้อแรกก็คือจันทร์ร่วมราหูในเรือนมรณะ และอันที่สองดาวเจ้าเรือนปัตตนิร่วมดาวเสาร์ นะคะแล้วจากเรือนนั้นมีดาวอังคารเป็นเกณฑ์นะคะก็คืออังคารอยู่ในสี่ราศีด้านหน้ากับสี่ราศีด้านหลังเนี่ยถ้าเจอดาวอังคารก็คือเข้ากฎเกณฑ์เลยนะคะคือกฎเกณฑ์ของ ดวงชะตาผู้หญิงที่จะเป็นม่ายเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะกฎเกณฑ์ข้อต่อไป ดาวเจ้าเรือนลัคนาอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือน มรณะ อ่า เจ้าเรือนลัคนาอยู่กับดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วอยู่ในเรือนวินาศ และมีดาวบาปเคราะห์ เป็นเกณฑ์แก่เรือนมรณะเอออันนี้ก็ อ่า มีสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ เจ้าเรือนลัคนาร่วมกับเจ้าเรือนมรณะเห็นไหมคะมันก็เกี่ยวพันกับเจ้าเรือนมรณะเนี่ย แล้วอยู่ในเรือนวินาศอ่า เรือนตัวเองร่วมกับเรือนมรณะอยู่ในเรือนวินาศ และมีดาวบาปเคราะห์เป็นเกณฑ์แก่เรือนมรณะอ่าต้องไปดูที่เรือนมรณะแล้วนับไป สี่ราศีด้านหน้าสี่ราศีด้านหลังของเรือนมรณะ เจอดาวบาปเคราะห์ไหมถ้าเจอก็เข้าตามกฎเกณฑ์ โดยที่จะต้องมีดาวเจ้าเรือนลัคนาร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่ในเรือนวินาศก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์อีกข้อหนึ่ง แล้วกฎเกณฑ์ข้อสุดท้าย เรือนปัตตนิ และเจ้าเรือน ปัตตนิ อยู่ใน ระหว่างขนาบของดาวร้าย เรือนที่เจ็ดนะคะเรือนที่เจ็ดก็คือเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนที่เจ็ด อยู่ระหว่างขนาบดาวร้ายแล้วก็ไปดูที่เรือนปัตตนิว่ามีดาว ดาวร้ายคือดาวบาปเคราะห์อยู่หน้ากับหลังหรือเปล่า แล้วก็ไปดูเจ้าเรือนปัตตนิว่าเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ที่ไหน แล้วตำแหน่งนั้น ข้างหน้า กับข้างหลังมีดาวบาปเคราะห์อยู่ไหม โดยที่ต้องพิจารณาอีกว่า ถัดจากตรงนั้นไปอ่ะทั้งเรือนที่เจ็ดและ ตำแหน่งที่เจ้าเรือนที่เจ็ดอยู่เนี่ย ไม่มีดาวศุภเคราะห์เป็นเกณฑ์ก็คือนับจาก ราศีตรงนั้นไปสี่ราศีไม่มีดาวศุภเคราะห์ อยู่ นะคะไม่ว่าหน้าหรือหลังเนี่ยก็ถือว่าร้ายละนะคะก็คือเข้าตามกฎเกณฑ์ว่าจะเป็นม่ายได้นะคะอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ของดวงชะตาสตรีที่เป็นม่ายนะคะ ก็ฟังแล้วก็น่ากลัวหดหู่นะคะหดหู่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็คิดว่าอยู่ที่สติของเรานะคะ อยู่ที่สติของเราแล้วก็ หมั่นทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็ชวนกันทำบุญบ่อยๆนะคะสำหรับคู่ชีวิตเนี่ยนะคะ แล้วบางทีมันก็อาจจะมีจังหวะชีวิตที่ เหมือนแบบทดสอบเข้ามา ในชีวิตของคู่นะคะของชีวิตคู่นะคะน่าจะทุกคู่อ่ะจะต้องมีแบบทดสอบนะคะแล้วถ้าเราผ่านพ้นไปได้เนี่ยนะคะบางทีก็ไม่เกิดนะคะเรื่องเหล่านี้นะคะมันมันต้องจับมือร่วมกันนะคะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถฝ่าฟันไปได้แต่ว่าถ้าร่วมมือกันจับมือกันแน่นไม่ปล่อยเนี่ยนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยกันทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะก็อาจจะแคล้วคลาดได้นะคะอันนี้ก็ เตือนไว้นะคะเป็นสตินะคะกับการเป็นม่ายเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งอะไรที่ เรา เหมือนกับ ยอมได้นะคะ ก็ยอมนะคะก็จะต้องมันก็ต้องมีลิมิตนะคะในการ ยอมในการที่จะยืดหยุ่นนะคะเพื่อรักษาครอบครัวไว้ที่ดีนะคะ ถ้ามันไม่หนักหนาสากันมากนะคะก็ให้อภัยกันดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอก็จบลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ ให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดกันทุกคน อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ